หนึ่ง มหาชัย สามร้อยสามสิบห้า คนนะครับก็เป็นเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ อีกศพเส้นเคนมผงเป็นหนุ่มพนักงานผับบาร์ พันเคสมรณะอ่อนนุชนะฮะหมายถึงว่าน่าจะพัวพันกันมานะฮะสืบเนื่องมาจาก เคมรณะอ่อนนุชนะครับก็ ถือว่าเป็น ข่าวที่ มีมาต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับพี่บ่าวนะในเรื่องของเคนมผงอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็มี ทลายแก๊งดูดบารากู
อืม
มั่วสุมร้านอาหารอินเดีย รวบแปดสิบห้าคนโดนปรับหนักนะครับ
ครับ
ตม.ร่วมกับสน.ลุมพินีบุกทลายร้านอาหารอินเดียริมถนนสุขุมวิทซอยสามแฉเปิดบริการเย้ยโควิด สิบเก้า
อืม
ฝ่าฝืนประกาศกทม.และพรก.ฉุกเฉินพบตั้งโต๊ะไม่เว้นระยะซ้ำยังมั่วสุมสูบบารากูเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อนะครับผม
ครับ
อ่ะก็ประมาณนี้ครับพาดหัวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
อ่ะ มาพาดหัวข่าวสดกันบ้างครับ ชายกทมวัย หกสิบเจ็ด ดับ พบไปผับ ห่วง วินจยย ป่วยพุ่งนะฮะ กทมนนทบุรีตรวจเจอแล้วอีก สาม รายมหาชัยยังติดเชื้อทะลุกว่า สามร้อยสามสิบห้า คนวังสะพุงให้กักตัว หนึ่งจุดห้า หมื่นผู้ค้าหวยจับ แปดสิบห้า นักเที่ยวมั่วสุมคาเฟ่อินเดียนะฮะ ก็หลายๆข่าวนะครับมารวมกันปาบึ้มสนั่นป่วนม็อบปลดแอกกลางกรุงนะฮะ เจ็บสาม หน้าห้างสามย่านผบตรหึ่ม คดีชักธงหนึ่งหนึ่งสอง สุชาติลั่นสบายสบายไม่กลัวศึก ซักฟอก พอทขู่ข้อมูลบึกถล่มรมตทั้งเศรษฐกิจโควิดบ่อนและทุจริตนะครับ แล้วก็เส้นปาร์ตี้เคนมผงน็อกอีกหนึ่งนัดกวนรวมตัวเสพในคอนโด หนุ่มผับดับสลดเพื่อนโคม่าหนัก ล่อซื้อจับผัวเมียเอเย่นที่แปดริ้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
ครับผมอ่ะก็ว่าไปนะครับความเคลื่อนไหวของบ้านเราตอนนี้นะฮะก็
ครับ
แหมมีมาทุกวันเหมือนกันนะฮะทั้งเรื่องอาชญากรรมทั้งเรื่องของการเมืองอะไรต่างๆความวุ่นวาย
อืม ครับ
นะครับอ่ะมาดูอันนี้ดีกว่าไม่วุ่นวายนะฮะพาดหัวกีฬาครับผม
แน่นอนฮะมีแต่วาไรตี้
นะดูแล้วมี รอยยิ้ม
ครับผม
มีความสุขสนุกสนานกันนะฮะ
ครับ
อ่าหงทวงคืนผีแดงเดือดพล่านคล็อปต้องลุ้นมาติดคุมแนวรับ โซชาสบายใจตัวหลักพร้อมรบนะฮะนี่เป็นพาดหัวของ
ครับ
ไทยรัฐนะครับในส่วนของกีฬาก็เป็น โปรแกรมฟุตบอลนะฮะของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันนี้ในศึกแดงเดือดเดี๋ยว ว่ากันในช่วงท้ายนะครับ แบดลุ้นสองแชมป์บาสปอป้อลงล่ากิฟวิวหวัง เจออินโดนีเซียหมดนะฮะก็ เดี๋ยว เช็คโปรแกรมกันอีกทีนะฮะสำหรับแบดมินตัน Yonex Thailand Open นะครับในรอบชิงชนะเลิศทั้งห้าประเภทเลยนะครับที่จะแข่งขันกันในวันนี้นะครับ
ครับ อืม
ยูทลีก ยู ยี่สิบเอ็ด รอระเบิดแข้งสมาคมลูกหนังร่วมมือกกท หวังนิชิโนะเห็นแววดึงมาใช้สมาคมกีฬาฟุตบอลจะร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดศึกยูทลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเพื่อจะให้อากิระนิชิโนะเฮดโค้ชทีมช้างศึกค้นหานักเตะไว้ใช้สำหรับมหกรรมกีฬาต่างๆเช่น ซีเกมหรือว่าเอเชียนเกมนะครับเขามีข่าวว่าจะไม่ ไม่ใช้นักเตะอาชีพแล้วพี่บ่าว
<coughs> ทำไมฮะ
ก็เอาพวก
อ่า
กลุ่มที่จัดขึ้นมาใหม่เนี่ย ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยคัดตัวมาติดทีมชาติไปใช้ในซีเกมในเอเชียนเกมเพราะว่า ใน ซีเกมเนี่ยจะแข่งปลายปีนี้พี่บ่าว
ครับ
เขากลัวจะไปกระทบกับฟุตบอลลีก
อืม
นะฮะแล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่ด้วยนะฮะที่มีโปรแกรมที่
อืม
คือมันยังไม่แน่นอนอะว่าจะเตะได้หรือไม่ได้อ่าซีเกมจะจัดแข่งได้หรือเปล่าแต่ว่าตามโปรแกรมเดิมก็
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
ช่วงปลายปีนี้ที่เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับใช่
นะฮะก็เดี๋ยวคงมาดูกันในรายละเอียดสำหรับสำหรับศึกยูทลีก ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปั่นในบ้านคึกดังไกลทั่วโลกออสเตรเลียญี่ปุ่นบราซิลเกาะติดด้วยนะฮะปั่นในบ้านต้านโควิดเฟสสองไง
อืม ครับ
นะฮะก็ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นกระแสที่ได้รับ
อ่าฮะ
การตอบรับอย่างดีนะฮะ
ครับ
จาก นักปั่นในประเทศด้วย
อืม
ตอนนี้ไป
ไปไกลแล้ว
นะไปทั่วโลกแล้วพี่บ่าวก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ที่มีประโยชน์มากๆนะครับผม
ครับผม นะฮะอ่ะมากันที่ Daily News ครับหงฟัดผีแย่งบัลลังก์โซชาถ่อมตัวแต่ขอชนะคล็อปเมินลุ้นมาติดนะครับ บาสปอป้อสะใจผงาดท้าชิงอีเหนาหลังแซงโสมกิฟวิวเฉือนนะฮะ แล้วก็ ปั่นในบ้านเฟสสองต่างชาติแจมคึกคักนะครับก็ เป็นการปั่นเฟสสองของสมาคมจักรยานนะครับที่จัดขึ้นนะฮะที่แข่งกันไปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเหมือนที่คุณตุ๋ยรายงานจากฉบับที่แล้วนะฮะบอกว่าคึกคักทีเดียวนะครับแล้วก็มีภาพของผู้ที่คว้าแชมป์ ศึก ดาก้านะครับสเตฟานปีเตอร์องเชลนะฮะก็มีภาพของเขามาโชว์อยู่ในหน้าข่าวของหนังสือพิมพ์ Daily News วันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็มีภาพของบาสและก็ปอป้อนะฮะที่ยืนคู่กันที่จะได้เข้าชิง แบดมินตันนะครับที่จะ วันนี้วันสุดท้ายนะคุณดูนะนะฮะรอบชิงชนะเลิศนะฮะลุ้นกันได้ทาง
ครับผม
True Vision แล้วกันนะครับ
อืมอ่ะมาเช็คโปรแกรมแบดมินตันกันต่อเลยกันแล้วกันนะครับวันนี้จะเริ่มสตาร์ทแข่งขันในเวลา
อ่ะ ครับผม
สิบสองนาฬิกาครับพี่บ่าว
กับ
นะฮะที่เมืองทองธานีนะครับเริ่มจากคู่ผสมรอบชิงชนะเลิศนะครับบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์ แล้วก็ปอป้อซับซีรีต้ารัตนชัยนะครับซึ่งเป็นมือหนึ่งของรายการ
กับ
จะเจอกับคู่มือสองของรายการจากอินโดนีเซียนะครับจะแข่งเวลาเที่ยงตรงนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยคู่ ชายคู่นะฮะคู่จากมาเลเซียเจอกับคู่จากไต้หวันนะฮะ
อืม กับ
จากนั้นเป็นในประเภทหญิงคู่นะฮะมี นักแบดมินตันสาวไทยลงแข่งขันนะครับน้องกิฟจงกลพันธ์กิติธารากุล กับน้องวิวระวินดาประจงใจนะครับคู่มือเจ็ดของรายการครับพี่บ่าว
ครับ
จะเจอกับคู่มือห้าของรายการจากอินโดนีเซีย
อืม
นะฮะแล้วก็ follow ต่อไปเลยนะครับคู่ที่สี่เป็น หญิงเดี่ยว
กับ
รอบชิงชนะเลิศ ไทซื่อหญิง
มือหนึ่ง
มือหนึ่งของรายการจากไต้หวัน
กับ อืม
เจอกับ คาโรลิน่ามาลินมือห้าของรายการจากสเปน
กับ
นะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ ประเภทชายเดี่ยว รอบชิงชนะเลิศนะครับวิกเตอร์เอ็กเซลเซนนะครับมือสี่จากเดนมาร์ก จะเจอกับ อังกาลองอังกุสมือเจ็ดของรายการจากฮ่องกง
กับ
นะครับ
อืมฮึ
ก็ ห้าคู่วันนี้ ปิดฉากลงนะครับสำหรับ
อืม
การแข่งขัน แบดมินตัน Yonex Thailand Open นะครับเดี๋ยว รายการ ต่อไป รายการที่สองคือเราจัดแข่งขันสามรายการใหญ่เลยนะ
กับ
ติดต่อกันในช่วงเดือนนี้พี่บ่าว
ครับ
ก็สัปดาห์หน้านะครับก็จะเป็นการแข่งขันรายการต่อไปนะครับก็เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์โดยเฉพาะ
อืม
นักแบดมินตันสาวไทยที่เป็นหญิงเดี่ยวนะทั้งน้องเมย์น้องครีม
ครับ อ่าฮะ
นะฮะเดี๋ยวตามกันต่อนะในรายการต่อไปนะครับส่วนวันนี้เชียร์รอบชิงก่อนสองคู่นะครับคู่ผสมกับหญิงคู่นะครับ
ครับ เออ
อ่ะมาดูเรื่อง ยู ยี่สิบเอ็ด กันสักนิดนึงอ่ะพี่บ่าว
ครับ
มีความเคลื่อนไหวของ อ่าการจัดการแข่งขันฟุตบอล อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่การกีฬาแห่งประเทศไทยจะร่วมมือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ นายพาทิตสุภพงศ์นะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แห่งประเทศไทยนะครับก็ออกมาเปิดเผยว่า อากิระนิชิโนะ
ครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นเนี่ย จะเดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่น มาถึงไทยไม่เกินวันที่ ยี่สิบหก มกราคมครับพี่บ่าว
อื
แล้วก็จากนั้นจะเข้ารับการกักตัว
ม
สิบสี่ วัน แล้วก็พอพ้นการกักตัวแล้วก็จะไปดูฟอร์มของนักเตะในไทยลีก นะฮะ คาดว่าจะกลับมาเตะกันต่อในเดือนกุมภาพันธ์เขาคาดว่าอย่างนั้นนะ
อืม
ที่เสนอแผนไปไง
ครับ
จะเตะแบบปิดอ่ะ
อือหือ
คืออากิระนิชิโนะก็จะไปไปดูฟอร์มของของนักเตะ ทีมชาติไทยนะครับเพื่อเรียกมา ใช้งานนะครับ มีความเคลื่อนไหวในการจัดตั้งลีก รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเพื่อที่จะให้นิชิโนะเนี่ยค้นหานักเตะไว้ใช้งานสำหรับการแข่งขันกีฬามหกรรมต่างๆเช่น ซีเกม เอเชียนเกม นะฮะ ก็คงไม่ใช้นักเตะชุดใหญ่นะฮะค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับสำหรับสองรายการนี้ก็คือให้หานักเตะกลุ่มใหม่เลยนะครับที่ไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด
อือหือ ครับ
สิบเก้า มากนัก
ครับ
นะฮะถ้าไปเอานักเตะอาชีพมาแข่งขันโปรแกรมมันทับซ้อนกันไปหมดนะพี่บ่าว
อือหือ
นะฮะแล้วก็ชัดเจนแล้วว่าการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เนี่ย ก็จะ ไม่ได้นักเตะชุดใหญ่เช่นกันนะครับอ่ะก็
อือหือ
เดี๋ยวว่ากันว่าจะ เตะเมื่อไหร่นะฮะเพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้โควิด สิบเก้า ก็โอ้โหเล่นงานหนักเหลือเกินนะครับทั่วโลกเลยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน
ครับ อือหือ
ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็รวมถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่
ครับ
ด้วยนะครับ
อ่าฮะไปกันที่เทนนิสต่างประเทศสักนิดหนึ่งคุณตุ๋ย
ครับผม
<coughs> ความเคลื่อนไหวของการสแลมออสเตรเลียนโอเพ่น ซึ่งถือว่าเป็นรายการแรกของปีที่จะเปิดฉากกันในเดือนหน้านะฮะแปดกุมภาพันธ์นะฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ย นักเทนนิสเนี่ยก็ <coughs> เริ่มที่จะเดินทางไปที่ออสเตรเลียกันแล้วนะฮะแต่ว่าล่าสุดทางเกอินิชิโคริวิกตอเรียอาซาเรนกานะฮะซึ่งว่าซึ่งเป็นนักเทนนิส ชื่อดังนะฮะที่จะเข้าร่วมรายการนี้แหละนะฮะเดินทางไปออสเตรเลียนะฮะล่าสุดเขา
ครับ
ออกมาบอกว่าการเดินทางครั้งนี้แหละนะฮะก็นั่งเครื่องบินลำเดียวกับคนที่ป่วยโควิดสองคน นะฮะซึ่งนักเทนนิสทั้งหมดในลำนี้มีประมาณสักยี่สิบสี่คน
ครับ
แล้วก็มีผู้ป่วยโควิดสองคนนะฮะที่โดยสารมาด้วย นะฮะซึ่งอีกคนนึงก็บอกว่าจากการขึ้นเครื่องมาเนี่ยแรกๆเนี่ยก็ไม่ไม่ได้พบเชื้อไม่ได้อะไรอย่างอย่างใดนะฮะซึ่งคนที่ติดโควิดก็คือเป็นลูกเรือหนึ่งคนแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นนะฮะอ่าเป็นเป็นโค้ชนะฮะ ของผู้เล่นเนี่ยหนึ่งคน
ครับ
ก็เลยทำให้พวกดาวดังไม่ว่าจะเป็นนิชิโคริอาซาเรนกานะฮะพวกนี้ไปถึงปั๊บเนี่ยก็ต้องกักตัวที่โรงแรมก่อนเลยสิบสี่วัน อืม
ครับ
นะฮะเฮ้คนที่ขึ้นเครื่องไปแล้วเขาตรวจไม่เจอหรือยังไง
บางทีมันไม่แสดงอาการนี่หว่า
มัน พอลงมาปั๊บพบเลยเหรอหรือว่าพอ
ไม่มีไข้ไม่มีอะไรพวกเนี้ย
เออ
ก็ หลายเขาเรียกหลายปัจจัยหลายเหตุผลนะ
คือกำลังจะบอกว่าเวลาเราเดินเข้าออฟฟิศคุณตุ๋ยเราจะเอามือไปแตะเครื่องใช่ไหมมันก็จะขึ้นอุณหภูมิเนี่ย
อ่า ใช่อุณหภูมิ
ตรงนี้มันคือมันมันมันก็จะ
ก็ไม่มีไข้ไงคือไม่แสดงอาการไง
เออ
คล้ายๆกับอ่า
อ่าฮะ
เซนาเนวัลไงที่มาแข่ง
ครับ อือฮึ
แบดมินตันในบ้านเราอ่ะพี่บ่าวไม่มีอาการตรวจ
อืม อือฮึ
ก่อนที่จะขึ้นเครื่องก็ไม่เจอมาตรวจบ้านเราครั้งแรกไม่เจอครั้งสองไม่เจอมาเจอครั้งสามอุ้ยครั้งสามก็ตกใจกันเนี่ยฮะไปตรวจโดยละเอียดกลายเป็นว่าเป็นซากเชื้อ
ครับ อืมๆ ๆ อะฮะ อา
ซึ่งเคยแบบเคยติดเชื้อมาก่อนหน้านี้แล้วรักษาหายแล้วแต่ไปตรวจพบซากเชื้อที่
อ้าว แล้วซากเชื้อมันไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีกเหรอ?
ไม่มีละนะฮะทางการแพทย์บอกว่าไม่สามารถไปแพร่เชื้อคนอื่นได้ไม่สามารถติดต่อคนอื่นได้
เหรอ อะฮะ
ก็คือเหมือนหายแล้วแต่ว่าเป็นเป็นซากเชื้อที่อยู่ในในปอดของตัวเองอะไรประมาณนี้
ครับ อื
ก็แข่งขันต่อได้
ม ๆๆ อืม
นะฮะเซนาเนว่าก็สามารถที่จะแข่งขันแบดมินตัน Yonex Thailand Open ต่อได้แต่ว่าสุดท้ายก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เพราะมันมีหลายปัจจัยนะฮะพวกนี้นี่แหมต้องต้องคุยกันเรื่องการแพทย์นะ
อืมๆ ครับ อือฮึ
<laughs> ซึ่งเราเองก็ไม่สันทัดกรณีสักเท่าไหร่
ครับ
อ่ะพี่บ่าวมาแดงเดือดดีกว่านะฮะเหลือเวลาอีกประมาณสักสิบนาที
อะฮะ
นะฮะโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะคืนนี้นะครับมีเตะกันสี่คู่นะฮะอาสตันวิลล่าเจอเอเวอร์ตัน สิบเก้านาฬิกานะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแฟนแมนยูกับแฟนลิเวอร์พูลไม่พลาดแน่นอนครับพี่บ่าวลิเวอร์พูลจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็คู่ดึกครับตีสองสิบห้านาทีแมนซิตี้เจอกับคริสตัลพาเลซเอาคู่นี้เลยพี่บ่าว
อะฮะ
ลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศึกแดงเดือดครับความพร้อมเป็นอย่างไรกันบ้าง
<laughs>
<laughs> นะฮะ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ห้าทุ่มครึ่งนะแต่ที่แอนฟิลด์ครับพี่บ่าว
ครับผมนะฮะก็
นะลิเวอร์พูลตอนนี้สถานการณ์อยู่อันดับสามนะฮะ
อะฮะ
ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่าฝูงนะครับอันดับหนึ่งนะฮะ
อื้อฮือ
เป็นไงบ้างความพร้อมลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อป
ก็เจอเก้นคล็อปเนี่ยก็บอกว่านัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งเอาชนะแอสตันวิลล่า
ครับ
นะฮะ
ใน เอฟเอ
ในราย
ครับ
รายการ เอฟ เอ ครับใช่ไหมนะฮะแต่ว่าในรายการอื่นๆเนี่ย
ครับ คือในลีกเนี่ยล่าสุดแพ้เซาท์แฮมป์ตันไป
เดี๋ยวนะ
ศูนย์หนึ่ง ที่เซนต์แมรี่พี่บ่าว
อื
ครับ
มนะ
ก็อันดับล่าสุดถูกเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยแซงขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยหล่นมาอยู่อันดับสามอันดับสามนะครับ
ครับ
ก็สี่นักเตะตัวหลักนะครับเฟอร์กิลฟันไดส์โจโกเมส
อืม อืมฮึ
ดิโกโชตา
กับ
แล้วก็นาบิเกตา
อืม
ยังไม่พร้อมเกมนี้แน่นอนนะฮะยังบาดเจ็บอยู่นะครับ
อืมฮึ
ส่วนมีคุณฟังถามมาว่าเจมาติปจะได้ลงสนามในเกมนี้หรือเปล่านะฮะมีคุณนิดหน่อยแอนฟิลนะฮะถามมาบอกว่าพ่อหนูฝากถามนะบ่าวมาว่ามาติปจะลงสนามได้ไหม
ครับ
ช่วยฟันธงแดงเดือดให้ด้วยนะบ่าวดูเป็นกลางดีนะฮะส่วนคุณตุ๋ยเนี่ยไม่ต้องนะฮะเพราะว่าฟันธงให้แมนยูชนะทุกนัด
<laughs> ครับผม
ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะฮะแฟนๆคงรู้ดีกันนะ
<laughs> อ่าฮะ
<laughs> จากคุณนิดนิดหน่อยแอนฟิลโอ้นี่ชัดเจนมากนะฮะคุณนิดหน่อยอ่ะพี่บ่าว
<laughs> เออ
นะฮะมาติปน่าจะได้ลงนะ
ก็ มา ใช่นะฮะก็บอกว่ามีลุ้นคืนนี้มีลุ้นนะฮะสำหรับโจเอลมาติฟ
อืม
นะฮะที่จะ เข้ามาช่วยทีมนะครับในขณะที่ทางฝั่งของแมนยูโซชานัดล่าสุดเนี่ยพาทีมชนะเบอร์ลี่
ครับ
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ รายงานบอกว่าไม่มีผู้ติดโทษแบน นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ยังเจ็บอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟิลโจนมาร์กอสโรโฮอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืม
ก็ไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมกับเกมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับวันนี้นะฮะทีมของ ทางฝั่งกุนนาโซชาเนี่ยก็น่าจะชุดใหญ่เลยแหละคุณตุ๋ย สี่สองสามหนึ่ง
อืมอืม ครับ
นะฮะ มาซิยาลน่าจะเป็นหน้าเป้าป็อกบานะฮะกำลังมาเหมือนกันบรูโน่นะฮะแล้วก็บรูโน่เอร์นันเดสเฟสไอบรูโน่เฟร์นันเดสนะมาคัสแรดฟอร์ดเฟสนะครับเม็กโทมิเน่พวกนี้พร้อมที่จะลงสนามกันทั้งหมดนะครับ
อืม
ในขณะที่ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านเองวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่สามสาม นะฮะก็สไตล์เดิมครับ หน้าสามคนก็ประกอบไปด้วยซาดิโอมาเน่เฟมิโน่นะฮะแล้วก็ซาร่านะครับแดนกลางสามคนเนี่ยก็น่าจะคุมด้วยคุมโดยแอนเดอร์สันเตียโกอากันตาร่าแล้วก็ไวนาดุม
ครับ
นะครับ
อืมใน ส่วนของอันโทนี่มาร์กซิยาลวิกตอร์ลินเดเลิฟ
มี กับมีมีลุ้นไหม
แล้วก็เนมยามาติสเนี่ย ต้องต้องลุ้นเช็คความฟิตกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่บ่าวนะ
กับ
ก็ดูว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า
อืม
แหมปอป็อกบานี่น่าจะได้ลงนะฟอร์มดีต่อเนื่องนะ
อืมฮึ กับ
เกมที่แล้วก็ ทำประตู ในเกมที่บุกไปเอาชนะเบอร์สลีย์ได้
อือฮึ
หนึ่งศูนย์ ด้วย
กับ
นะครับก็
อ่ะ
เดี๋ยวต้องลุ้นกันว่าโอเลกุนนาโซชาจะใช้ระบบไหน บุกไปเยือน
อืม
หงแดงลิเวอร์พูล
นะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยทางโซชาเนี่ยเขากำลังมั่นใจเพราะว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยเขาเพิ่งไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกคัพมาเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะในขณะที่ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขา ไม่เขาเรียกว่าคือ
เสมอไปซะสอง
เสมอไปสองใช่ไหมเสมอ
แพ้ไปหนึ่งเกม
เสมอนิวเสมอเวสต์บอมใช่ไหมตอนนั้น
อ่าใช่
นะฮะแล้วก็ไปแพ้เซาท์แฮมป์ตันเพราะฉะนั้นฟอร์มของแมนยูตอนนี้เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับในช่วงนัดห้านัดหลังสุด
ซ้ำตันอืม ครับ
ความมั่นใจเนี่ยน่าจะอยู่ไปที่ลูกทีมของโอเลกุนนาโซชา
แต่ว่าดูผลงานห้านัดหลังสุดที่พบกันนะพี่บ่าวนะ
กับ
พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเกมนัดล่าสุดลิเวอร์พูลเอาชนะแมนยูได้ สองศูนย์
ฮะ
ก่อนหน้านั้น เสมอ หนึ่งหนึ่ง
กับ
เสมอ ศูนย์ศูนย์
อืม
นะฮะ ลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง
กับ
แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะ สี่หนึ่ง ครับพี่บ่าว
อื ม
คือห้านัดหลังสุดเนี่ย ลิเวอร์พูลดีกว่าชัดเจนนะฮะ
ก็คือเล่นในบ้านลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์
อาชนะสามเกม
กับ
เสมอสองเกม
อืม
ยังไม่แพ้เลยนะฮะ
อืม
ก็มองไงฮะพี่บ่าวคู่นี้
ก็ ผมมองว่าวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลแม้ว่าจะผลงานไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควรในช่วงห้านัดหลังสุดนะฮะบวกกับแมนยูที่ที่นักเตะกำลังมั่นใจกันทุกคนนะฮะแต่ว่าการไปเยือนที่แอนฟิลด์เนี่ยมันไม่ง่าย
ครับ ครับ
เกมนี้นะฮะคุณผู้ชมอาจจะต้องดูกันค่อนข้างจะเหนื่อยกันสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเต็มไปด้วยเทคนิคอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เล่นในที่แอนฟิลด์นะครับแต่สกอร์เนี่ยผมว่าโอ้โหกว่าจะยิงกันได้ก็ลำบากนะ
ใช่ อืม ครับ
นะฮะแต่ว่าให้ใจผมเชียร์นะผมว่าคู่นี้น่าจะออกเสมอ
อุ๊ย
เราพูดไว้ตั้งแต่ทีแรกเลย
<laughs> อันนี้ในฐานะแฟนอาร์เซนอลนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
ผมว่าสนุกอ่ะเพราะว่ามันมันจะเป็นแดงเดือดที่ที่เป็นแดงเดือดมากกว่าในแมตช์ที่ผ่านๆมาพี่บ่าว
ครับ อือหือ
คือในในปีที่แล้ว มันดูไม่ค่อยแดงเดือดสักเท่าไหร่
ครับ
นะฮะ แมนยูคือมันผลงานตกลงไปเยอะ
อืม
นะฮะขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นขึ้นมาพีคสุดเลยนะครับมันก็ กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่ามาในณสถานการณ์แบบนี้นะครับผมว่าเกมนี้ สู้กันสนุกดุเดือดแน่นอนนะฮะจะมี
ครับ อืม
หลายๆอย่างเกิดขึ้นในเกมนี้นะผมมองอย่างนั้นนะผมว่า
ครับ อืมอืม
อาจจะมีถึงใบแดงมีประตูเกิดขึ้นหลายลูกอะ
ครับ
นะสนุกสุดท้ายแล้วมอง เอ่อคล้ายๆพี่บ่าว
ครับ
อาจจะออกเสมอนะแต่ว่าผมว่าเสมอแบบมีสกอร์
ครับ
ขอสักแต้มนึงนะ
เหรอ
ขอได้ไหมฮะ <laughs> ในฐานะแฟนแมนยูขอแต้มนึง
ต้องไปถามต้องไปถามแฟนลิเวอร์พูลนะฮะว่าแฟนแมนยูจะมาขอหนึ่งแต้มได้หรือเปล่าแฟนลิเวอร์พูลบอกไม่ได้ขอสามแต้ม
แต่ว่า ขอหนึ่งแต้มนี่คนยิ้มนี่ไม่ใช่แมนยูทีมเดียวนะฮะ
กับ
แมนซิตี้ด้วยฮะพี่บ่าว
อ่าฮะเลสเตอร์ที่ตามมา ใช่ไหม
<laughs> ยิ้มเลยโหยิ้มมุมปากแน่นอนอ่ะ
เอออ่ะผมว่าคืนนี้ มันแน่ๆนะฮะก็ก็ต้องดูจริงๆนะครับน่าจะ
ครับ อืม อ่ะคู่คู่อื่นเอาเอาแบบสั้นๆเลยพี่บ่าวเอา
ครับ
ทัศนะไปเลยแล้วกันนะครับแอสตันวิลล่ากับเอเวอร์ตันนะพี่บ่าว
อ่าวันนี้น่าจะเป็นทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับ
เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์
โอ้โหสเปอร์บุกไปเอาชนะแน่นอนฮะ
และคู่ดึกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับคริสตัลพาเลซตีสองสิบห้านาทีครับ
โอ้โหตามซิตี้ยาวๆเลยครับณนาทีนี้ทีมเขากำลังมา
อุ๊ย อุ๊ย
อืม
โอ้โหชัดเจนนะฮะ
อ่าฮะ
สี่คู่ชูชื่นนะครับเอเวอร์ตัน ท็อตแนมฮอสเปอร์แมนซิตี้นะครับส่วนคู่แดงเดือดเนี่ยยังกักกักกันอยู่นะฮะ
ครับ
ก็น่าจะดูออกเสมอไป นะ แต่ว่าเสมอน่าจะมีสกอร์นะพี่บ่า
<laughs> กับ
นะฮะก็น่าจะสนุกสำหรับคู่นี้คืนนี้นะครับอ่ะปิดท้ายไปดู
กับอืม
เอส เอส กันสักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะไล่เรียงไม่หมดนะครับตั้งแต่ข้อความแรกนะครับ สวัสดีครับคุณตุ๋ย คุณบ่าวนิพนธ์ปืนโตรายงานตัวครับนะฮะ
ครับสวัสดีคุณนิพนธ์
อืมเดี๋ยวไปรอเชียร์คืนวันจันทร์นะฮะ คุณนิพนธ์นะ
<laughs>
ก็คืนนี้ดูแบบ ใจเป็นกลางไปก่อนแล้วกันสำหรับแฟนอาร์เซนอล
อ่าครับ ถูกต้องแฟนอาร์เซนอลเชียร์ได้ทุกทีมอยู่แล้วนะฮะ
เพราะ ไม่มีอะไรให้ต้องรุ้นแล้วใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็เชียร์
ลุ้นโอซิลลุ้นโอซิลก็จบแล้วนะ
ครับผมนะฮะอย่างอื่นไม่มีอย่างอื่นไม่มีนะฮะเพราะเป็นกลางแน่นอน
<laughs> อย่างอื่น ไม่มี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ
ครับผมอ่าผมบังโลนครศรีเป็นแฟนลิเวอร์พูลเป็นหมอนวดตาบอดมานวดที่สุราษฎร์ธานีคืนนี้สนุกแน่พี่เจ๋งขวัญถุงให้หน่อยฮะ โอ้ยังไงฝากข้อความผ่านไปยังคุณเจ๋งแล้วกันนะฮะคุณบังโลนะ
ครับผม
อ่ายังไงก็เชียร์ลิเวอร์พูลแล้วกันนะสำหรับคุณบังโลนะครับเตียโก้จะเก็บบรูโน่ใส่เป๋า
อ่าฮะ
หงห้าผีศูนย์ครับเบียร์กันเนอร์
ครับ อือหือ
เอฟ ซี ดี เจ เปรี้ยว
ครับผม
เอ๊ยยังไงฮะคุณเบียร์กันเนอร์คุณไม่เป็นกลางเลยนะฮะ อื
<laughs> เออ
มคุณมาหงห้าผีศูนย์เลยแหละครับ
อืม
ลุงบ่าวตอนบวชเนี่ยเคยไปนอนที่จุดกลางเต็นท์ไหมครับจากคุณเบียร์กันเนอร์ เอฟซี
อุ้ย
ฟางโกะฮะ
ไม่ไม่ฮะกลัวผีครับ
คุณบ่าวบวชก็ต้องนอนในกุฏิดิฮะจะไปกางเต็นท์นอนเฮ้ย
ครับผม เอ้ย
กางเต็นท์มันต้องก่อนบวชครับผม
ตัวครับ
ก่อนบวชเนี่ยไปกางเต็นท์บ่อยฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าไปที่จุดกางเต็นท์หรือเปล่านะพี่บ่าวนะ มีแมนยูของเราจัดรายการแล้วลิเวอร์พูลของเราล่ะอยู่ที่ไหนครับพี่
เออ แล้วเอ้วันนี้ผมน่าจะให้คุณเจ๋งมันจัดนะ
น่าจะนอนพักผ่อนอยู่นะผมว่านะฮะเมื่อ
เออเหรอฮะเหรอฮะแต่ว่าบอกเขาชวนผมไว้ตอนเย็นนะ
เมื่อคืนน่าจะดึกนะ
ครับผมอืม
อ่า สวัสดีครับพี่บ่าวพี่ตุ๋ยแมนยูคืนนี้จะเก็บสามแต้มได้ไหมพี่อ่าได้ไหมที่แอนฟิลด์นะครับ
ครับผม
อืมต้องเชียร์แหละต้องเชียร์แหละนะ
ต้องเชียร์ต้องเชียร์นะฮะคุณนัทต้องเชียร์นะ
พี่บ่าวมองว่าน่าจะแบ่งแต้มผมเองก็มองคล้ายๆกันนะฮะ
ครับ
แมนยูแพ้แน่นอนซิตี้คืนนี้หวานเจี๊ยบจากคุณนัทเรือใบ
เออ ใช่ใช่นี่เขาข้อความล่าสุดเขาบอกว่าวิลล่ากับเอฟเลื่อนคุณตุ๋ย
อืม
นะฮะ
เรื่องการแข่งขัน
ใช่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 
ครับ
ในโปรแกรมไม่มีเมื่อกี้พี่เช็คเข้าไปแล้ว
ก็ อืม
ครับผม
อ่ะก็แมนยูแพ้แน่นอนซิตี้คืนนี้หวานเจี๊ยบนะฮะจากคุณนัทเรือใบ เอ๊ยยังไงฮะคุณนัทคุณนัทต้องเชียร์ให้เสมอเลยฮะเฮ้ย อย่างน้อยๆขอแต้มมันก่อนนะฮะแล้วคุณนัทค่อยไป อ่าเขาเรียกอะไรนะไปเอาชนะ
ไป พาเลส
พาเลสแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเลยฮะคุณนัทจะไปถึงจ่าฝูงเลยเหรอฮะเฮ้ยยังไม่ถึงฮะ
กับ เออ
ใจเย็นๆนะฮะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเชียร์แล้วก็ลุ้นกันให้สนุกแล้วกันนะครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเฉพาะคู่แดงเดือดนะฮะหงแดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยว ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้มาว่ากัน
ครับผม
นะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับขอบคุณคุณฟังทุกท่านนะครับที่ส่ง
นะฮะ
เอส เอ็ม เอส แล้วก็รับฟังรายการในช่วงเช้าวันนี้พี่บ่าวอำนวยวิทย์และผมชละลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดย อำนวยวิทย์เสมอวงศ์และพัชระล้อมรื่น
เบเยอร์ไดรพรีเวนพลัสง่ายไม่ต้องขุดดิน ผสมน้ำคุ้มสุดๆ ถึง สี่ร้อย เท่า ปลวกหายตายต่อเนื่อง ปูนฉาบขัดมันสำเร็จรูป ที โอ เอ Loft ดิบ อยู่ทน คนอยู่เท่ สไตล์ ที โอ เอ Loft